สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมาชวนทำอาหารเช้าแบบง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ ส่วนผสมน้อยมากๆเลยสำหรับสูตรนี้นะ ใครจะทานเป็นอาหารกลางวันก็ไม่ติดนะ ทานได้ตลอดเลยแล้วเขาทำง่ายมากๆเลย แถมรสชาติก็ดีงามสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมสำคัญในวันนี้ก็จะมีไข่สี่ฟองนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นตอร์ติญ่าแบบนี้นะ แผ่นตอร์ติญ่าเราสามารถหาซื้อในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะ ในแมคโครก็มีขายค่ะ เราใช้สองแผ่นนะคะสำหรับวันนี้ ต่อไปก็จะเป็นผักเราใช้มะเขือเทศมะกอกแล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นชีสนะคะ วันนี้เราใช้มอสซาเรลล่าชีสตามชอบเลย สำหรับส่วนผสมโดยละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากการตอกไข่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่สี่ฟองอย่างที่บอก ไข่แนะนำให้ตอกแยกนะ เพราะบางทีเนี่ย เอ่อ ไข่อะเขาอาจจะมีเสียมาจากตลาดหรือว่าเสียแล้วเราไม่รู้นะคะ ถ้าเราตอกรวมกันเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเสียทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จเราก็ปรุงรสด้วยเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยเล็กน้อยค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเหมือนกัน สามารถใช้ได้ทั้งพริกไทยขาวแล้วก็พริกไทยดำเลยนะคะ จากนั้นเราก็ตีไข่ค่ะ ให้เข้ากันเลย ตีเร็วๆแรงๆได้เลยค่ะ พอเราตีไข่เสร็จแล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะ ทาด้วยเนยหรือว่าทาด้วยน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันหรือเนยลงไป เกลี่ยให้ทั่ว พอกระทะร้อนก็ใส่ไข่ลงไปครึ่งนึงค่ะ นี้เราจะทำทั้งหมดสองชิ้นนะคะ ก็จะใส่ไข่ลงไปครึ่งนึงก่อน ค่อยๆเกลี่ยไข่นะคะ ให้ทั่วแบบนี้ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใช้เนยหรือน้ำมันนะคะ เนี่ยค่ะ โรยลงไปด้านข้างแบบนี้ กันเขาติดด้านข้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายค่อยๆแซะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปให้ทั่วเลย แล้วเรานะคะ ก็ใช้ไม้พายค่อยๆแซะนะคะ แซะตัวไข่เนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้ติดกับกระทะนะ ถ้าใครมีเทฟลอนที่ใช้งานได้ดีเนี่ยไม่ต้องแซะเลยค่ะ พอดีว่ากระทะอันนี้เขาใช้งานมานานแล้วนะคะ ค่อนข้างจะติดเราก็จะแซะเขานิดนึง หลังจากที่เราแซะเขาจะหลุดแล้วนะ แล้วก็ไข่ด้านบนเนี่ยเริ่มสุกแล้ว เราก็จะนำแผ่นตอร์ติญ่านะคะ มาวางไว้แบบนี้ แล้วก็นำจานนะคะ นี่ค่ะ ครอบลงไปแบบนี้แล้วก็กลับด้านค่ะ หลังจากที่กลับด้านก็จะวางแผ่นตอร์ติญ่าลงไปด้านล่างค่ะ แล้วให้ไข่อยู่ด้านบนนะคะ จากนั้นก็นำซอสมะเขือเทศมาทาลงไปเลยค่ะ ใครจะใช้มายองเนสซอสพิซซ่าอะไรได้หมดนะคะ เอาที่เรามีในบ้านเลย แล้วก็นำตัวมะเขือเทศมาวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยตัวต้นหอมซอย แล้วก็นี่ค่ะ มะกอกที่เราหั่นไว้นะ สำหรับถ้าใครอยากจะทานเนื้อหรือว่าใช้ไก่ใช้หมูแนะนำให้ไปทำให้เขาสุกก่อนนะคะ หรือใครจะใช้เบคอนก็ทอดมาก่อนค่ะ สามารถใส่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ ตัวไส้นี่ไม่ติดค่ะ ใครอยากจะใช้อะไรก็ใช้ได้เลย แล้วก็โรยออริกาโน่ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่น อันนี้เป็นพริกป่นละเอียดเขาไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ อย่างที่บอกว่ารสชาติเนี่ยเราสามารถปรุงได้ตามชอบ แล้วก็ใช้ของที่มีในบ้านเลยนะ แล้วก็โรยตัวปาปริก้าลงไป อะไรที่เราชอบนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นชีสนะคะ ตัวชีสนี้ก็ตามชอบอีกเหมือนกันใส่ลงไปแน่นๆได้เลยนะคะ พอเราใส่ชีสลงไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็จะพับกึ่งกลางนะ นี่ พับเขาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จะทิ้งเขาไว้สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ด้านละหนึ่งนาทีก็พอ แค่ให้ตัวชีสเขาได้ความร้อนแล้วก็ละลายแค่นั้นเอง อย่างที่บอกว่าถ้าใครนะคะ ใช้ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยให้ปรุงให้สุกมาก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปเป็นไส้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจัดเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมคะ เสร็จแล้วแค่นี้เองค่ะ อาหารเช้าแบบง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้ทานแล้วค่ะ แต่ว่ารสชาติบอกได้เลยค่ะว่าอร่อยมากๆ นี่หน้าตาดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะ ตอนนี้เขายังร้อนๆอยู่บอกได้เลยค่ะว่าหอมชีสมากๆ ทำง่ายแถมมีประโยชน์ได้สารอาหารครบเลยนะคะ มีทั้งโปรตีน มีทั้งคาร์โบไฮเดรต มีทุกอย่างเลย มีผักด้วย แถมอร่อยสุดๆไปเลย ยังไงลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับสูตรนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ